หลังจากกำแพงถล่มไปนะครับ ก็ผมถึงได้รู้ว่าการปลูกต้นไม้เนี่ย ถ้าปลูกต้นไม้ไว้ริมกำแพงเนี่ยมันก็จะช่วยได้ครับ เนี่ยดินมันไม่สไลด์ไปเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะต้นนี้ครับ ต้นอะโวคาโดครับ ผมปลูกจากเมล็ดนะ ผมเพาะเองเนี่ยสองต้นเนี่ย ผมปลูกจากเมล็ดเพาะเองครับ เนี่ย ตัวดินมันจะไม่ค่อยสไลด์นะครับ ซึ่งแตกต่างจากตรงนู้นนะครับที่เป็นไกลๆน่ะ ไม่มีต้นไม้เลยนะ เพราะว่าต้นนั้นเป็นที่ผมถอยรถเนาะ มันก็เลยสไลด์ไปไกลนะครับ แต่ว่าต้นไหนที่ผมปลูกต้นไม้เนี่ยจะไม่ค่อยสไลด์นะ โดยเฉพาะของอะโวคาโดเนี่ยรากเขาเนี่ย ผมดูจากรากเนี่ยเห็นไหม รากเนี่ยเขาเดินเต็มเลยครับ รากเดินแบบละเอียดยิบอะรากฝอยเขาอะเดินยึดอยู่ในดินครับ เพราะฉะนั้นมันเลยไม่ค่อยสไลด์มากนะครับ ตรงเนี้ย ตรงที่เป็นต้นอะโวคาโดสองต้นเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครคิดจะปลูกอะไรที่มันป้องกันดินสไลด์ได้นะ ผมว่าน่าจะเป็นต้นอะโวคาโดเนี่ยจะเป็นทางเลือกที่ดีนะ ผมว่า ลองไปพิจารณากันดูแล้วกันครับ